ดีใจแน่นอนอยู่แล้วครับขอบคุณสำหรับตำแหน่งนะครับ อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ต้องให้ทุกคนเป็นคนตัดสินแล้วกันครับคู่รักใช่ไหมครับ เรารักแน่นอนครับผมไม่ติดแน่นอนครับไม่ติดแน่นอนครับแต่รบกวนไปถามพี่เขาด้วย เพราะผมเป็นศาสนาคริสต์เนาะเราก็จะฟังไว้เพื่อความสบายใจถ้าเมษายนนี้มันก็คงจะเร็วเกินไปนะครับ
เร็วไป รู้สึกไงบ้างคะ
ขอบคุณสำหรับตำแหน่งนะครับ
คู่รักทรงอิทธิพลเลยค่ะ
ครับก็ดีใจครับผมดีใจแน่นอนอยู่แล้วครับที่ สุดท้ายแล้วเวลาเรา อยู่กับพี่เขามันก็ happy เนาะแล้วถ้าเกิดไอ้ความ happy ตรงนี้มันอย่างที่ผมเคยพูดไปมันสร้างความ happy ให้กับใครหลายๆคนได้แล้วก็รู้สึกยินดีแล้วครับ อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ต้องให้ทุกคนเป็นคนตัดสินแล้วกันครับคู่รักใช่ไหมครับ เรารักแน่นอนครับผมแต่ก็ครับผมใช้คำว่าคู่รักก็ได้เหมือนกันแต่
เออ ไม่ติดใช่ไหมครับสำหรับตัวนนท์
ไม่ติดแน่นอนครับไม่ติดแน่นอนครับแต่รบกวนไปถามพี่เขาด้วย ยังไม่ใช้คำว่าสถานะเป็นแฟนเหมือนเดิมครับผมแต่ว่ายังเหมือนเดิมครับทุกอย่างไปในกำลังไปในทิศทางที่ดีครับยังไม่ตกครับ
อืม
ผมมองว่าอันนั้นก็อาจจะเร็วเกินไปสักนิดหนึ่งครับผมคือเราก็ไม่ได้อยากให้ช้าเกินไปแต่ก็ไม่ได้อยากให้เร็วเกินไปจนรู้สึกว่ามัน ยังไม่ได้ดูดีๆกันเลย
ตอนที่เขาทักตกใจปานนท์ที่บอกว่าเมษาปีหน้าเลยต้องดีเพราะมันเป็นดวงหนุนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ผมมองว่าเป็นการแซวๆมากกว่าครับซึ่งถ้า
เออ
ก็เป็นแนวทางสำหรับคู่อื่นละกันที่รู้สึกว่าใช้เวลากันมาเหมาะสมระยะหนึ่งแล้วก็ถือว่าเป็นแนวทางสำหรับ คู่เหล่านั้นไปนะครับแต่สำหรับ คู่ของผมกับพี่เขาเนี่ยอาจจะยังต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงนะครับตัวผมเป็นศาสนาคริสต์เนาะเราก็จะฟังไว้เพื่อความสบายใจครับผมแต่ว่าถ้าเกิดอันไหนเป็นลบ
นิดนึง
เราก็จะ ก็ฟังไว้เหมือนกันเป็นถือว่าเตือนเอาไว้เตือนใจมากกว่าครับผมแต่คงไม่ได้แบบโอ้
ได้คุยกับ
ฉันต้องทำอย่างนี้ตามเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาเห็นด้วยกับผมอยู่แล้วครับเรื่องความแบบถ้าเมษายนนี้มันก็คงจะเร็วเกินไปนะครับเพราะว่าสถานะเราก็ยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนเลยนะครับทุกอย่างมันก็เลยต้องให้มัน
เออ อ๋อ เร็วไป อืม
ดูให้เหมาะสมกว่านี้ก่อนนะครับผมมองว่าเวลาเราไปไหนกับพี่เขาเรามีความสบายใจนะครับยิ่งเราพูดกับทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต้องปิดบังอะไรนะครับก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันกดดันอะไร